สวัสดีค่ะ วันนี้ลงมาเดินข้างล่างจะไปดูว่าใบพลูคาวที่เขาถอนทิ้งนะคะ โตขึ้นมาอีกไหม แต่แวะสวนดูพืชดูผักในสวนก่อน ทานตะวันต้นนี้ก็ดีอย่างหนึ่งนะ ต้นใหญ่นะคะเนี่ย ต้น ต้นใหญ่ เป็นต้นให้แตงกวาเลื้อยเกาะ นี่ไงคะ เนี่ย แตงกวาเลื้อย ก็ดีอย่างหนึ่ง แต่แตงกวาดูสิไม่ เนี่ย จะเน่าแล้วค่ะ จะมีอยู่อีกลูกหนึ่งตรงนั้นนะแถวนี้มีไหม ใบเยอะกว่าลูกอีกแตงกวาค่ะ อันนี้ก็ไม่งาม ไม่ ไม่แน่นะ อาจจะโต ส่วนเลมอนบาล์มดิ เขา เขาปล่อยทิ้งแบบนี้เลย เขาไม่ตัด แตงกวาไม่สวย ถั่ว ถั่วก็ไม่สวยค่ะ ไม่ถือว่าสวยนะเนี่ย แล้วดู Brussels sprout นี่สิ ถ้าอากาศไม่เย็นเขาก็จะไม่ จะไม่มีที่เป็นดอกกลมๆอยู่ตรงนั้น นี่ค่ะ ถั่ว นี่ค่ะ กำลัง นี่ กำลังจะเป็นดอกกลมๆ ถ้าอากาศหนาวอ่ะ จะเป็นดอกกลมๆ โอ้ย เนี่ยเขาไม่มาเก็บ มีอยู่คนเดียวที่เขามาดูแลแทน แทนเด็กๆ โอ้ เซจ เซจ ดูกระเป๋า Indian tobacco เนี่ยค่ะ จากนั้นก็จะไปดู โอ้โห ดูมะเขือเทศ มันไม่งามเลย เพราะว่าเขาไม่ค่อยมาดูแลเท่าไหร่เนี่ยค่ะ เนี่ย แต่ก็ดก ถือว่าดกนะ อู้ เก็บลูกนี้ นี่ เก็บได้แล้ว นี่ นี่ค่ะ เก็บได้แล้ว โอ้ ที่หล่นอยู่ตรงนั้น นี่ นี่ลูก หอม ชอบกลิ่น ชอบกลิ่นของมะเขือเทศ จะมีกลิ่นเฉพาะ โห หลายลูก ถ้าไม่เก็บมันก็หล่นทิ้งที่พื้น หล่นลงพื้น นั่นไงคะ หล่นลงพื้นน่ะ อันนี้ก็เสียดายเก็บไปเลย นี่ นี้ นี่ โอ้ใบบัง โอ้อยู่ข้างล่าง ข้างล่างหลายลูกเลย นั่นนะคะ มองไม่เห็น หลายลูกนี่ ตรงนี้อีก นี่เสียดายปีนี้เขาไม่ปลูก ที่เป็นมะเขือเทศเชอรี่ นี่โอ้ได้ได้หลายลูกเลย เนี่ยหล่นแล้ว อืม อืม โอ้ลูกใหญ่ เก็บลูกใหญ่ไปด้วย นี่ค่ะ อืม ลูกนี้เสีย นี่ เก็บไปหลายลูกเลย ไม่งั้นหล่นทิ้งค่ะ แล้วส่วนอันนี้ น่าจะเป็นซูชินี่ ยังไม่ออกลูก นี่ไงคะ ต้น ชื่อว่าต้นโทมา โทเมอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ ลืมชื่อ เดี๋ยวจะพาไปดูในตลาดฝรั่งที่ที่เขาขายผลอันเนี้ย มันจะกลมขนาดนี้ค่ะ นี่ดาวเรืองเขาปลูกไล่แมลง พวกฝรั่งเขาจะต้องปลูกดาวเรืองสลับกับ พืชผักของเขา โอ้โห ดอก ยาสูบอินเดียน เยอะจัง ไหนลองดมอีกทีดิ เหมือนดอกปีบเลย ถ้าหน้ากากสองชั้นมันเลยไม่ได้กลิ่น อุ้ยดอกสวย ดอกสวยจริงๆค่ะ ใบเขาที่เอาไปขยะขยี้ขยี้เอาน้ำมาทา น้ำมันจะเป็นสีเขียวๆแล้วเอามาทา ตรงที่ปวดค่ะ มันหายจริงๆนะคะ เหมือนดอกปีบเลย มันจะต้องปลูกขึ้นที่ที่บ้านเราอ่ะ เพราะว่ามันคงชอบอากาศร้อน ดูสิ น่ะ เยอะ อืม เดินมาตรงนี้กลิ่นหอมของดอกไม้ มะเขือเทศก็มีหลายลูกเป็นมะเขือเทศลูกโตๆนี่ไงคะนี่นี่นี่อันนี้แหละเขาปลูกอยู่ค่ะ ชอบกินชอบกินลูกที่เล็กกว่านี้ แต่อันนี้ว่าไม่รู้ว่าลูกจะเล็กไหมเนี่ยค่ะ ดอกใบดอก Indian tobacco เนี่ย <laughs> tobacco เยอะจริงๆ ทานตะวันยังไม่ออกดอก คราวนี้จะมาดู ที่เรียกว่าเป็นสะเดาค่ะ เนี่ยรสชาติสะเดาเลยนะ นี่ รสเดียวกันกับสะเดาบ้านเราเลยค่ะ โห ออกฝักเต็มเลย นั่นค่ะ ออกฝักแล้ว แล้วมดดำเต็มไปหมด นี่อีก เนี่ย ไม่กล้าที่จะเก็บไปกินเลย มดดำมันจะเยอะ เอาไปซุปอร่อยมากเลย ทำแบบซุปหน่อไม้ค่ะ อร่อย เคยทำ เคยทำครั้งหรือสองครั้งเนี่ย อร่อยค่ะ เอ๊ะ เก็บยอด เก็บยอดดีไหม อย่าพึ่งเลย นี่ค่ะ ฝักแก่แล้วถ้าขนาดเนี้ย นู่นน่ะ โห เสียดาย เสียดายจริงๆ นี่ยังเป็นช่ออ่อนอยู่ นี่ ดูสิ ขยะเต็มเลยค่ะ เพราะว่าตอนกลางวันคนเข้ามานั่งอยู่ในนี้ ขยะ ถังขยะเนี่ยไม่พอเลย ไม่เหมือนบ้านเรานะ บ้านเรานั้นเขาจะเก็บขยะวันละหลายๆครั้ง แต่ใน park เนี่ยเขาจะเก็บเป็นเวลาตามเวลาทำงานของเขาค่ะ ดูสิ มดดำเยอะ เยอะเกิน มีแต่มดดำ คนที่ชอบกินแคนาหรือแคป่าบ้านเราอ่ะ เหมาะเลย เพราะมันรสชาติเดียวกัน ส่วนใบแก่เนี่ยค่ะ เอาไปขยี้ขยี้คือเติมน้ำนิดนึง ขยี้เหมือนขยี้ใบยะนางค่ะ แล้วก็เอาน้ำนั้นน่ะไป ไปราดที่ผักต้นพริกต้นอะไรเราที่เพลี้ยมันขึ้นน่ะ ไล่เพลี้ยได้ค่ะ ไม่ได้กินเลยปีเนี้ย ไม่ได้กินเลย ไม่กล้า เพราะดูมดน่ะ มดมันจะอยู่ในลำโพง มันมากินน้ำหวาน น้ำหวานคงอยู่ที่ตรงโคนดอกเนี่ยค่ะ คราวนี้ก็จะเดินไปดูว่า อะไรนะ จะเดินไปดูว่า พลูคาวที่เขาถอนทิ้งค่ะ เกิดขึ้นมาอีกหรือยัง พลูคาวเนี่ยจะชอบอากาศเย็น ที่ที่ปลูกไว้ในอพาร์ตเมนต์ค่ะ พออากาศร้อนๆเนี่ย จะไม่งามเหมือนตอนอากาศเย็นต้นนั้นอีกนะคะ ต้นทูนน่ะ ต้นทูนตอนอากาศเย็นๆงามงาม พออากาศร้อนใบทูนจะเป็นไหม้ๆเนี่ย เนี่ยค่ะ เด็ดขนาดเนี้ย เอาไปลวกกิน คือลวกกินแทนสะเดา ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่แวะมาเป็นกำลังใจ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกด Subscribe ให้ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ไม่กล้าให้มองตรงพื้นขยะทั้งนั้นเลย พนักงานเขายังไม่ได้มาเริ่มทำงาน โอ้โห โทษนะคะ ขยะเต็มเลย